สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาสุ่มสกินใหม่
Sea Maiden Arum.
ก้าน
สกินนี้ก็มาแบบส่วนลดกดได้ 3 ครั้งนะครับ มุกเดิมไม่เปลี่ยนเลย โอเค ลดจาก910คูปอง ดูซิว่าจะลดเหลือเท่าไหร่ ลด 50% เป๊ะเวอร์ จาก 910 คูปองเหลือ 455 คูปอง ซื้อเลยครับ แล้วก็มารับในกล่องจดหมาย
Beneath this vast blue lies a brilliance beyond imagination.
อารัมแบบ อยู่ในน้ำ เป็นเสือน้ำนะ เสือน้ำไม่ใช่แมวน้ำ เอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้ เหมือนเป็นเจ้าแม่อารัมอยู่ในน้ำ โอเคไปดูรีวิวในเกมกัน
The storm is brewing.
วาร์ปไม่มี อันนี้เป็นวาร์ปสงกรานต์ Day 2568 วาร์ปฟรีนะ
Turf is parting.
สวยด้วยวาร์ปฟรี อันนี้ skill หนึ่ง
This celebration brings not only
โอเค เรียก skill หนึ่งแล้วก็สามารถใช้ skill 2ได้
but also the lasting remembrance of the sea goddess
skill 2จะปล่อย เสือ ก็สวยแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เดี๋ยวลอง ulti ก็น่าจะเป็นเสือในน้ำอ่ะ
Shadows.
จับ
Revelry!
โอเคก็ประมาณนี้ ไอ skin อารัมไอมีอันนึงอะสวยที่เอาเหรียญตำนาน Valor Pass ไปแลกอะนั่นก็เป็นเสือ อ๋อมิโกะอารัมอันนั้นสวย ฟรีด้วย เอา Valor Pass ไปแลก ใครที่เล่น Valor Pass เติม Valor Pass ทุก season นะน่าจะได้อยู่แล้ว อันนี้ก็ซื้อเก็บไว้สะสม ถ้าเล่นจริงใช้มิโกะกับไอ้ดาร์กไซด์กับมิโกะอารัมมาสวยกว่า โอเคครับ ท้ายคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใน
Even though you are a majestic sea beast,
การทำคลิปต่อไปเจอกันคลิปหน้า
you must be gentle with the little ones, okay?
บ๊าย บาย